สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อแฟนเก่าส่งข้อความกลับมาหาคุณ แฟนเก่าก็คือแฟนเก่านะคะ คุณกับเขาเนี่ยเลิกกันไปนานมากแล้ว แต่จู่ๆเอ๊ะทำไมแฟนเก่าเนี่ยถึงส่งข้อความกลับมาหาเรา เขามีเหตุผลอะไรกันนะที่เขาอยากติดต่อเรากลับมา วันนี้นะคะ ครูนุชมีทริควิธีเด็ดๆที่คุณเนี่ยจะสามารถถือไพ่เหนือกว่าแฟนเก่าคุณได้นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อ1อย่าตอบกลับข้อความเขาในทันที เพราะถ้าคุณตอบกลับข้อความเขาในทันทีใช่ไหมคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขายังคงมีความสำคัญในชีวิตคุณอยู่ คุณยังคงให้ความสนใจในชีวิตเขาอยู่ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆอาจจะใช่นะคะ เพราะว่าคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ เขายังเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าต้องการอยู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่จำเป็นต้องบอกให้เขารู้นะคะ คุณควรจะโพสต์สื่อโซเชียลให้เขารู้ว่าคุณออนไลน์ แต่คุณไม่ได้สนใจข้อความเขา คุณไม่ได้สนใจในตัวเขา มันยิ่งทำให้เขาเนี่ยต้องการคุณมากนะคะ คุณนุชการันตีเลยนะคะ ข้อนี้สาวๆเนี่ยมีโอกาสที่จะถือไพ่เหนือกว่าในครั้งนี้แล้วนะ คุณควรจะทำสิ่งที่คุณนุชบอกนะคะ ข้อ2อย่าถามคำถามเขาก่อน ไม่ใช่ว่าเขาส่งข้อความมาแล้วเนี่ยถามไปรัวเป็นชุดๆว่าเธอไปไหนมา เธอทำอะไรบ้าง ชีวิตเธอไปอยู่ไหนมา อย่าไปถามคำถามเขาก่อนนะคะ ควรรอให้เขาถามคุณก่อน และคุณก็ตอบกลับด้วยคำที่เรียบเฉยว่า อืม ใช่ อืม ไม่ อืม สบายดี คุณไม่ควรจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยตื่นเต้นในการที่ สนทนากับเขานะคะ ทำเป็นเรียบเฉย ไม่ได้แคร์อะไรมากอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เขามีปุ่มเอ๊ะว่า อุ๊ย ทำไมผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไปนะ <laughs> ข้อ3 ให้จำไว้เสมอนะคะว่า อะไรคือสาเหตุที่เขาเลิกกับคุณ เขาเดินจากคุณไป เขานอกใจคุณหรือเปล่า เขาไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณหรือเปล่า เขาใช้ความรุนแรงกับคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นใน3ข้อนี้นะคะ ครูนุชเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้คุณเนี่ยไม่ควรสานต่อกับผู้ชายแบบนี้นะคะ เพราะคุณเลือกแล้วใช่ไหมคะว่าคุณเนี่ยเลือกที่จะมีความสุข คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณมีความสุข ดังนั้นคุณจะเอาตัวคุณเองไปยุ่งกับผู้ชายแบบนี้อีกทำไมใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเจอในลักษณะผู้ชายแบบนี้คุณควรจะหยุดการติดต่อกับเขาไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ ข้อ4 อย่ายอมรับในสิ่งที่เขาพูดให้คุณ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง เขาเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับคุณ ดังนั้น คุณอย่าไปยอมรับในสิ่งที่เขาตำหนิติเตียนคุณนะคะ เขาอาจจะตำหนิคุณว่า เนี่ยที่ฉันจากเธอไปเพราะสาเหตุนี้ ฉันเนี่ยไปมีแฟนคนใหม่ที่เขาดีกว่าเธอ เขาเก่งเรื่องบนเตียงกว่าเธออีก เอ๊ะ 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 เก่งเรื่องบนเตียง แต่ทำไมถ้ามีความสุขกับผู้หญิงคนใหม่ ถ้าเขาดีกว่าคุณ แล้วทำไมถึงกลับมาหาคุณ ถึงอยากมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณใช่ไหมคะ นี่มันจึงเป็นสัญญาณที่ เป็นสัญญาณให้เราได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เสแสร้งแกล้งที่จะยอมรับในตัวคุณ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ยอมรับ ผู้ชายแบบนี้นะคะ ตัดไปได้ยิ่งดีนะคะ ครูนุชการันตี ข้อ 5 อย่าคิดกลับไปหาเขาอีกนะคะ เขาทำให้คุณเสียใจไปแล้ว คุณไม่ควรจะให้โอกาสเขาเป็นครั้งที่สองที่จะทำให้คุณเสียใจอีก เขาไม่ได้เห็นคุณค่าคุณตั้งแต่แรกนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณควรจะเคารพตัวเอง และบอกเขาไปว่าไม่ละฉันยอมแพ้แล้วในความสัมพันธ์นี้ ฉันยอมแพ้ในตัวเธอแล้ว เธอควรจะไปค้นหาความสุขที่เธอควรจะได้รับจะดีกว่า ผู้ชายนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมาย ครูนุชการันตีว่าผู้ชายที่เขามีคุณภาพมากพอ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณตั้งแต่แรกเนี่ย เขาจะสามารถยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เป็นยังไงก็ตาม เขาก็จะยอมรับได้เพราะว่าเขารักในตัวคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ดังนั้นนะคะ คุณควรรอคอยผู้ชายที่ใช่ ผู้ชายที่มีคุณภาพ ที่เขารักคุณด้วยหัวใจที่แท้จริงจะดีกว่านะคะ อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขลันล้าไปเรื่อยๆ และผู้ชายคนนั้นจะตามหาคุณนะคะ และครูนุชหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยได้พบเจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ ผู้ชายที่ดีนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขในชีวิต และเติมเต็มความสุขทั้งสองคนเข้าด้วยกันนะคะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับสาวๆ ก็ฝากกดติดตามเพจครูนุชด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ